เออ น้ำมันเน่าเนาะพระป่าปักเสียงจำไม่ได้อีกสวัสดีครับ
ปีนี้ท่านพระอาจารย์ธรรมปฏิบัติธรรม และอีกหลายตำแหน่งพิธีกรรมในการถวายผ้าอาบน้ำฝนรัตตินัน ลีนาประสานมาเป็นพิธีกร เพราะว่าคนไม่ไม่สะดวก
นะโมตัสสะภะคะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สังฆังอภิปูชวาเทมิ สวา สังฆังนะมามิติสรเนนะสหปัญจ
ตัสสะภะคะวะโต
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะคัจฉามิ
ทุติยัมปิปิธัมมังสรณังคัจฉา
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
คัจฉามิ
ตติยัมปิธัม
ขาปะดังสมาธิยามิ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสมาธิยามิ
สุราดังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะ
คติยันตี
ยาสัพพยวินาสายปริ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
อายุวัฒนังเจียวิตังยาวเน
ปานา
ปานังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัม
มังอายุวัฒนังเจีย
เตปันติเตระกายัมปะเทโพอิทัมปิสังเค
ถวายปัจจัย มาถวายเลยนะโยมนะ หลวงพ่อท่านบอกว่ามีแข็งต่างๆก็ให้ไปซะ เดี๋ยวเวลาไม่ไหวแล้วจะไปไม่ได้ก็จะ สาธุ สา ธุ สาเอาถวายอาสนะเอาสาธุ โต๊ะใหญ่อยู่สาธุ สาธุสา ธุสา ธุ สาธุโนพันเต ข้าแด่พระสงฆ์ถวายไม่ว่ากันอันนี้
แล้วแต่ครับยกจบแต่
ยังดี
มาต่อไปท่าน ท่านโยมสองผืนครับอาจารย์มนัส อาจารย์เลขาโยมมา
มา
ไปทุกผืนเลยครับถ้าจะถวายปัจจัย ให้พระส่วนตัว เหลืออีกห้าผืนครับ ใครยังไม่ได้ถวายเชิญนะครับห้าผืน
มีน้ำมัน แล้วก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะได้ให้พอโยมนะ พอโยมนั้น ก็จองกันเป็นวันๆไป เยติสาคารังวะ
ได้บริบูรณ์ได้จนได้
วะเมไว้พระไปสัพพโรโควินัสสตุ อาทิวัตโน เอ คะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาภาปัตโต กติสุภา
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
โลเทภวะ
สิบเก้าบาท